พี่ชายผมเคยบอกว่ามาราธอนไม่มีทางลัด มันสมเหตุสมผลในตัวของมัน และก็เท่าเทียมกับทุกคน แต่ผมก็ยังคงไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไง กับการวิ่งให้ได้ 42 กิโลเมตร พร้อมไปกับความเจ็บปวดในเวลาที่กำหนด
หมดทุกอย่าง เหลือแค่ใจ ไปให้จบ
สวัสดีครับ
โล
วันนี้มาทำอะไรบี
จะไปวิ่งมาราธอน
อ๋อ คือวันนี้เราอยู่ที่เกียวโตจะมาเกียวโตมาราธอนปี 2024 นะ คิดว่าตัวเองจะวิ่งได้ไหม
ก็ ขอให้จบ ขอให้ผ่านไปด้วยดี
คือเอาที่โหลก็ได้แต่ว่าแค่ให้สามารถเข้าเส้นชัยได้
ได้หมด ใช่
เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลย เป็นครั้งแรกที่เป็น Trip คู่กับพี่ชาย อันนี้คือ What is your name B
ชื่อบีไง
B นะ นี่เบนซ์ B1 กับ B2 นะ นายกำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า
บีเป็นพี่ชายคนที่ 3 ของผม ในพี่น้องทั้งหมด 4 คน ผมเป็นน้องคนเล็กของบ้าน เราเป็นคู่หูที่ตัวติดกันมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงแม้ตอนโตจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่
ก็วันนี้พา บีมาสานฝันวิ่งเกียวโตมาราธอนหน่อย เพราะว่า เห็นอยากวิ่งมานานแล้วปกติเป็นสายวิ่งอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้วิ่งมาหลายปีแล้ว
ใช่ เรียกว่าสายวิ่งได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะอายเขา
ไม่รู้ว่าจะถึงเปล่าด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวลองดู
อยากในชีวิตอ่ะมันมีเราอยากมาวิ่งมาราธอนที่ญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งเป็นหมุดหมายอยู่แล้ว
แต่ถ้าคือไม่ถึงก็เขิน
เขินแน่
<laughs> กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ต้องเอาให้ถึง
ผมคิดว่าเมื่อคนเราโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ไม่ค่อยจะได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้องตัวเองเท่าไหร่ ทั้งๆที่ตอนเด็กๆเราสนิทกันขนาดนั้น แต่ทำไมพอโตมาไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ เราถึงเริ่มให้ความสำคัญกับคนนอกบ้านตัวเองมากกว่าคนในบ้านตัวเอง
อันนี้นะบูธว่างๆ
เบอร์ 9
เอาเบอร์ 9ท่าทางก็จะตื่นเต้นมากนะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาวิ่งมาราธอนที่ญี่ปุ่น
โอเค thank you
はい、頑張ってください。
เบอร์อะไรนะเบอร์อะไร
22268 ซื้อหวย
นี่คือของที่เขาให้มานะ
อุปกรณ์ยังชีพเอาไว้วิ่ง
อ๋อ
นี่ <laughs> ผ้าโพกหัว
ผ้าโพกหัวไป
แนวของที่ระลึกก่อน น่าจะเป็นพวกแบบข้อมูลแผนที่อะไรพวกนี้
แต่ เซียนๆอย่างเราไม่ต้องดูอยู่แล้ว
สบายวิ่งตามเขา
งานง่าย วิ่งไปถึง
เดี๋ยวก็รู้
เราอยู่ในบรรยากาศเกียวโตมาราธอนปี 2024 กับบทสัมภาษณ์อันถ่อมตัวของพี่ชายผม
น่าจะท้ายๆแล้วครับ
บีเป็นพี่ชายที่เรียบง่ายและเป็นคนโปรดตลอดกาลของแม่ เขาไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ในสายตาผมตอนเป็นเด็ก เพราะต่างจากผมที่เป็นเด็กขวานผ่าซากที่ชอบเล่นอะไรอย่างดิบเถื่อน ต่างไปจากบีที่เป็นคนรักษาของและมีระเบียบ แต่มันก็แปลกดีที่ผมเริ่มเห็นเขาวิ่งและเริ่มทำบางอย่างที่มีสีฉูดฉาดขึ้นมาในชีวิต
ได้ประมาณนึงนะแต่มันเหมือนกันทุกคน
นี่เป็น Trip ที่เราได้มีโอกาสเข้าร่วมเกียวโตมาราธอนปี 2024 กับคณะนักวิ่งชาวไทยที่ดูเหมือนตอนนี้เราจะได้กินหรูอยู่สบายมากกว่าที่คิด เราเดินทางมายังพิพิธภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเกียวโตมาราธอนปีนี้และอีกหลายๆปีที่ผ่านมา
อันนี้คืออะไรอ่ะมีที่นิ่มๆเนี่ย
เป็นเต้านมเทียมสำหรับผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วต้องรักษาด้วยการตัดเต้านมออกไป มันไม่ใช่เป็นแค่ทำรูปทรงให้มันเป็นเต้านมธรรมดา แต่มันยังมีเรื่องความละเอียดเข้าไปว่าขนาดเต้านมขนาดไหนต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่ จากการวิจัยเนี่ยคือถ้าผู้หญิงเขาตัดออกไปข้างหนึ่งแล้วเขาใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งแล้วเกิดไม่ได้ทำอะไรเนี่ย balance มันเสีย พอ balance เสียเนี่ยมันจะดึง แบบกระดูกสันหลังให้มันเอียงเอียงเบี้ยวไปในระยะยาว แล้วคนก็ทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างสมดุลให้กับร่างกาย ผู้หญิงที่ตัดเต้านมไปแล้ว พอใช้นี้แบบจะใช้ชีวิตได้ตามปกติมากขึ้น
วาโก้ผลิตทั้งเสื้อในในชีวิตประจำวัน และผลิตชุดออกกำลังกาย CWX ขึ้นมา เป็นที่นิยมของทั้งหญิงและชายในสายกีฬาปัจจุบัน
นี่ความจริงแล้วที่บ้านเรามีคนใช้วาโก้คนหนึ่ง
ไม่
<laughs> เอ้ยเห็นโลโก้นี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
ใช่ใช่
เออ
เป็นเรื่องแปลกที่ผมได้อยู่ท่ามกลางชุดชั้นในผู้หญิง แบบที่ไม่ดูโรคจิตเกินไป แน่นอนว่าเรายังคงกินดีอยู่ดีเหมือนเคย ดีซะจนรู้สึกเหมือนเป็นมื้อสุดท้ายก่อนประหารของนักวิ่งที่จะต้องไปเจอวิบากกรรม 42 กิโลเมตรใน 6 ชั่วโมง เป็นภารกิจอันใหญ่หลวงที่หลายคนลืมไปชั่วขณะ
พรุ่งนี้พร้อมยังไงบ้าง
วัดดวง
วัดดวงนะก็คือปกติเวลาบีซ้อมมันก็จะได้ประมาณ คือวิ่งประมาณ4 ชั่วโมง ได้30 โลอย่างเงี้ยหรอ
คือเราไม่ได้ซ้อม30 โลตลอดหรอกแต่หมายถึงว่าไกลสุดที่เคยวิ่งถึงคือ30ที่ไกลสุดที่ซ้อมถึงคือ30
อ๋อเพราะว่าก็ไม่ได้มีเวลาด้วยก็ต้องทำร้านทำอะไรต้องไปดูด้วย
มันเหมือนช่วงที่มันยุ่งสุดๆในชีวิตจริงๆ
ก็เลยพรุ่งนี้ก็ลุ้นๆน่ะเหรอ
มันก็ยังต้องลุ้นอยู่อะเสียวอยู่เพราะว่าตอนซ้อมเราไม่เคยซ้อมกับ เนินเลย ไม่เคยวิ่งในอากาศหนาวอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันจะหนักแค่ไหนแต่เห็นพี่ๆหลายคนเขาบอกว่าเนินมันหนักอยู่นะ เราวิ่งซ้อมเราวิ่งทางเรียบธรรมดา
แต่ข้อดีก็มีใช่ไหมคือเรื่องอากาศ
ใช่ที่เขาบอกถ้าอากาศดีมันก็จะช่วยให้เรา เหนื่อยช้าลง
มันจะแบบไม่ฮีทนะปกติเราวิ่งว่าเรามันจะร้อน
ๆใช่เหงื่อออกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
วัดกันพรุ่งนี้ทีเดียว
วัดดวงอีกทีนึงก็ยังเสียวๆอยู่ แต่คิดว่า จะต้องทำให้ได้
ทำได้แล้วมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> ไม่ได้ก็เหงา
ว่าบอกบาดเจ็บ
ก็ปิด ไม่ต้องออกไม่ต้องออน
ไม่ต้องออนทีนี้ก็ทิ้งไปเลย
ทิ้ง
แล้วก็ถ้ามีสถิติมันก็บาดเจ็บหรือว่าอาจจะท้องเสียพอดีเข้าห้องน้ำไปครึ่งชั่วโมง
เป็นหวัด
เป็นหวัดพอดีป่วยเลยฝนตก
ขอให้เกียวโตมาราธอนพรุ่งนี้ผ่านไปด้วยดีด้วย
และแล้วก็มาถึงวันงานวิ่งมาราธอน ผมรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้พี่ชาย ดูเหมือนเขาจะตื่นเต้นจนนอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืน และก็ไม่ได้มีความมั่นใจว่าตัวเองจะวิ่งถึงเส้นชัย แต่ผมมั่นใจว่าเขาทำได้แน่
ซึ่งตอนนี้เดียยืนอยู่ที่สนามทาเคบิชินะคะ ที่เกียวโตเนี่ยแหละ นักวิ่งนะมากันเกือบ 27,000 คนจากทั่วโลกเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งสนามนะ เป็น race ที่เขาบอกว่าเส้นทางสวยงาม ของกินดีแล้วก็กองเชียร์ดีสุดๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นด้านหลังนี่คือเป็นนักวิ่งที่ญี่ปุ่นเองเขาก็มากันเยอะมากกำลังทยอยเข้าไปเตรียมความพร้อมแล้ว แต่ส่วนนักวิ่งไทยล่ะการเตรียมความพร้อมจะเป็นยังไง และมีใครมาวิ่งในครั้งนี้บ้าง ตามเดียไปดูกันเลยค่ะ
นักวิ่งชาวไทยและต่างชาติมากหน้าหลายตาไปในบริเวณรอบงาน และจากที่สอบถามสถิติหลายคน ก็พบว่าที่นี่ส่วนมากมีแต่ยอดฝีมือ และบางคนก็มีโค้ชที่ดีติดตามมาช่วยเหลือด้วย ต้องบอกก่อนว่ามาราธอนนี้ถ้าวิ่งเข้าเส้นชัยไม่ทันภายใน 6 ชั่วโมง ก็จะเป็นการถูก cut off ถือว่าวิ่งไม่สำเร็จทันที ไม่มีข้อแม้ใดๆ ถือเป็นความเข้มงวดสไตล์ของญี่ปุ่น ซึ่งพี่ชายผมถึงจะเห็นเขาหน้าติ๋มๆแบบนี้ ผมก็ยังไม่เคยเห็นเขายอมแพ้อะไรเหมือนกัน
กำลังจะไปวิ่งแล้ว <laughs> เตรียมเข้าสนาม เจอกัน เชียร์ด้วย
นะ ก็ ไปจุดสตาร์ทเรียบร้อยเดี๋ยวตามไปดู คุณบีในสนามกัน ไม่รู้จะรอดป่ะเลย
震災害の義援金箱を設置しております。
โอเคเราได้ชุดสื่อเข้ามาในงานแล้ว โหบรรยากาศคึกคืนตื่นเต้นมาก
さあ皆様、改めまして
งานกีฬาของญี่ปุ่นนะยิ่งใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นจุดสตาร์ท
それぞれの生徒の皆さんにも聞こえて皆さんに呼び
โอ้โห
かけますので、大きな声で答えてください。よろしくお願いします。
คือแบบคนเป็นล้าน คงไม่ถึงนะเห็นเขาว่านักวิ่ง 20,000 คน
そして最後に私の
คือข้างหน้านี่แบบฉาบไปด้วยนักวิ่งแล้วก็
頑張るぞ京都マラソン、
มี
いざ走らん
นักวิ่งวีลแชร์ด้วยนะก็
こちらの掛け声、オフと叫びながら
โห
引き上げていただいて、さっきのこう脇腹を伸ばしてですね、
ฉันมาที่ไหนเนี่ย
งานวิ่งที่ญี่ปุ่นจัดกันยิ่งใหญ่อลังการ ผู้คนมาวิ่งกันหลักหมื่น และที่น่าเสียดายคือพี่ชายผมได้อยู่เกือบท้ายแถว ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อถึงเวลาสตาร์ทเขาจะเริ่มนับเวลาตั้งแต่คนแรกออกจากสนาม บีเลยต้องเสียเวลา10กว่านาทีขึ้นไปในการยืนรอ กับร่างกายคนทำมาหากินที่ไม่ได้เป็นนักวิ่งมือโปร แต่เขาก็ดูตั้งใจไม่แพ้ใครในสนาม
เกียวโตมาราธอนเริ่มแล้ว ลุย
กรรมการปล่อยตัวนักวิ่งด้วยแรงใจที่ฮึกเหิมของกองเชียร์ บรรยากาศพาให้ขนลุก กับจุดหมายตรงหน้าของชีวิตหลายคนที่นี่
โอ้คนเยอะมาก อันนี้คือเป็นบล็อก A นะกำลังทยอยออกมาเป็นบล็อก B คือคนก็ทางไม่ได้กว้างมากแคบๆแล้วก็พยายามจะวิ่งออกจากลู่ไปพร้อมกัน เพิ่งเคยเห็นแน่นขนาดนี้
ผมเริ่มจะพอเข้าใจขึ้นมาบ้างว่าทำไมผู้คนถึงหลงไหลในมาราธอนกับบรรยากาศที่มีมนต์ขลังทั้งที่อยู่ข้างสนามก็ยังรู้สึกว่าตัวเองพลาดที่ไม่ได้อยู่ในสนาม มันเป็นการอุปทานหมู่ที่น่าสนใจจนดึงดูดคนภายนอกอย่างผมได้เป็นอย่างดี
บรรยากาศมันจะสนุกจนจะพาเราวิ่งเร็วเกินไป ต้องพยายามคุมเพสให้อยู่ในเพสที่เราซ้อมมา สนุกสนุก
อีกด้านหนึ่งผมนั่งรถไฟเพื่อตามบีไปยังจุดหมายต่อไป ที่เราอาจจะได้พบกันริมสนามเพื่อให้กำลังใจพี่ชายที่กำลังมีเป้าหมาย
ตอนนี้บีเข้าใกล้ถึง 10 กิโลแรกแล้ว ก็ทำเวลาได้โอเคอยู่นะ ไปวัดไปวาเขาได้ เดี๋ยวรอเชียร์ตรงนี้เลย
ไปต่อ
แต่อันนี้คนไทยนะฮะ <laughs> แต่ตะโกนเชียร์แบบญี่ปุ่นอยู่
อยากเป็นคนญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อ จะมาปักหลักอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม
ถูกต้องนี่เห็นยัง พระออกมาเชียร์ด้วยอ่ะ
มีพระออกมาเชียร์ด้วยนะฮะ
ใช
น่ารักมากเลยนะบรรยากาศเป็นแบบเราไม่เคยเห็นเนาะถ้าพระบ้านเราคงไม่ใช่ feel นี้
่ พระบ้านเราก็จะแบบนิ่งๆสำรวมแต่ที่นี่เหมือนเขาแบบเขาไม่ได้
ต้องสำรวม เขาไม่ได้เคร่ง
เคร่งไปขนาดนั้นเป็นเซตที่ไม่ได้เคร่ง
อ๋อได้บรรยากาศเนาะ
เป็นเซตนักบวช ใช่ได้ feel มาก
ครับ
ได้ทั้งพลังแล้วก็ได้ทั้งของขลังไม่ใช่
อ๋อได้ เป็นสิริมงคล
สิริมงคลในการวิ่ง
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้
เข้ามาเลย
อันนี้คือบิ๊กจ๊ะหรือเปล่าฮะพี่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่บิ๊กจ๊ะนะ
ไม่ใช่บิ๊กจ้าครับ
อ๋อ
บอลอมรินทร์ครับ
อ๋อบอล
บอลจ้า
อ๋อบอลจ้าครับพี่แซวครับแซว
เริ่มตึงละ ดูว่าจะไหวไหม
กองเชียร์ญี่ปุ่นเป็นที่ตื่นตาของคนนอก และนี่น่าจะเป็นแรงผลักที่ทำให้นักวิ่งเหนือกว่าตัวเองที่เคยเป็นมา
บีบีบีทางนี้ก่อนแล้วทางนี้ก่อน อ้าว
ยังไง
เป็นยังไงบ้างครับได้อยู่นะ
ตึงขา
ตึงแล้วเหรอเอารีบไปต่อไป
ยังไหวอยู่
โกโก้ โอ้โห ก็สภาพพาอากงมาวิ่ง <laughs> น่าจะได้อยู่เวลาใช้ได้เลย คือเป็นมาราธอนที่อากาศดีมากเลยนะแต่ว่าปกติวิ่งที่ไทยเนี่ยก็อากาศอาจจะร้อนพอสมควรเพราะบ้านเราเป็นบ้านเมืองร้อนเนาะ พอมาที่นี่ก็ คือน่าวิ่งมากๆแล้วก็บ้านเมืองก็ แปลกตาสวยงาม เริ่มอยากจะวิ่งกับเขาบ้างละ
ก็เมื่อกี้ได้เจอเบนซ์ละ กับพี่ๆ CWX รู้สึกได้กำลังใจมา ไม่ได้เยอะ เป็นกีฬาที่ต้องการกำลังใจเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลุยต่อ
นั่งรถไฟ ไปจุดต่อไป ก็ถือว่าชิลๆนะ นั่งรถไฟตามดูคนวิ่งไปเรื่อยๆ
ผ่านมาประมาณ15 กิโลละ โหนเอาเรื่อง เนินเยอะมาก ตึงน่องสุดๆ ลุยต่อ วิ่งมาตั้งนาน <laughs> เจอเพื่อนแล้วคนแรก
เจอเพื่อนละ ไปกับหนูไหมคะ
<laughs> ได้จบด้วยกันครับ
จบด้วยกันแปลว่าอาจจะจบไม่พร้อมกันก็ได้นะ
<laughs>
ผมมายังริมทางช่วง 30 กิโลเมตร ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงที่นักวิ่งเริ่มเกิดปัญหา นี่เป็นช่วงตัดสินที่จะทำให้รู้ว่าเราควรไปต่อหรือควรจะหยุด จากแผนที่ในแอปดูเหมือนบีจะมาช้าอยู่พอสมควร คนไทยเก่งๆบางคนนำไปได้สักพักแล้ว และตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพี่ชายผมจะยังไหวอยู่หรือเปล่า
いっぱいになった。
บีอาจจะดูเป็นคนเรียบง่ายที่ใส่เสื้อผ้าสีพื้นประจำวัน แต่จริงๆแล้วเขาก็คงเป็นคนที่แค่ซ่อนความดิบเถื่อนไว้ได้แนบเนียนมากกว่าตัวผมเท่านั้นเอง ผมชอบที่เราได้ชกกันบ้าง เกลียดกันบ้าง นั่นทำให้ผมรู้จักภายในเขาดีขึ้น
เคยฟังเรื่องเล่า ปีศาจกิโลเมตรที่ 35 พอมาวิ่งเอง แล้วรู้เลยว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง จริงๆมันอยู่กิโลเมตรที่ 29 เนี่ยแหละ แม่งเลย
ความท้อถอยจะเริ่มเข้าแทรกนักวิ่ง หลังจากที่เขาพบกับ limit ของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วก็คงเป็นเกือบทุกเรื่องในชีวิต แต่เราแค่เพียงสังเกตทางกายภาพได้ดีกว่าภายใน แต่อย่างที่หลายคนว่ากันไว้ว่า บางอย่างที่ฆ่าเราไม่ตาย สุดท้ายมันก็มักจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และแล้วคนไทยหลายคนก็เริ่มยิ้มได้ รวมทั้งผมที่ยิ้มไม่น้อยไปกว่าใคร ที่ได้พบกับความสุขของคนที่วิ่งและคนที่รอ
ช้า
ผมวิ่งเอาเวลา วันนี้กินเหล้าเป็นเพื่อนหน่อย
ไกลแล้วไกลแล้วเจอกันเจอกัน
หนังชีวิต
ฮัลโหลพี่ เป็นไงบ้าง เหนื่อยมากเหรอ แต่วันนี้ทำได้30 กิโลนี่น่าจะเป็นไปได้แล้วมั้งอย่างเงี้ยเห็นว่าเวลาดีอยู่นะ
รู้สึกว่ามั่นใจแล้วว่าจะจบ
แล้วร่างกายเป็นไงโอเคนะไม่ได้มีแบบรู้สึกว่าปวดขาอะไรเป็นพิเศษนะ
ตอนนี้เหลืออีก10มันปวดมากแล้วล่ะเหลืออีก10 กิโลรู้สึกว่าฝืนไหว
อ๋อโอเคสู้สู้สู้ไปให้ถึง
เจอกันที่เส้นชัย
เจอกันเส้นชัย <laughs> โอเคแค่นี้สวัสดีสวัสดีวิ่งอะ อย่างที่เขาว่า น่าจะเป็นไปได้
เจอกันที่หน้าเส้นชัยดูจะเป็นคำที่เท่ดี ดูเหมือนบีจะเริ่มเท่ขึ้นมาบ้างในสายตาของผมที่เป็นน้อง นานๆทีผมถึงจะได้เห็นพี่ชายเลิกถ่อมตัวไร้สาระ ทั้งที่เขาเป็นคนเก่งมาโดยตลอด
ตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณ2 โลถึงจะถึงแล้ว ถือว่าทุกคนกำลังเข้าเส้นชัยกันนะเป็นบรรยากาศแบบ finish ที่แบบเราก็เพิ่งเคยมางานมาราธอนเนาะ ตื่นเต้นกับเขาไปด้วยแต่ถึงแล้ว
เข้าสู่กิโลเมตรสุดท้ายแล้ว หมดทุกอย่าง เหลือแค่ใจ ไปให้จบ ไป
ผมรู้ว่าลึกๆเขารู้ว่าตัวเองทำได้มาตลอด แต่ก็ไม่ถูกอนุญาตให้พูดออกมา เพราะมันเป็นชิปการเลี้ยงดูของบ้านเราที่ถูกฝังเอาไว้ นั่นทำให้เราต้องมองโลกโดยเอา limit เป็นตัวตั้ง ทั้งที่เรารู้ว่า limit นั้นถูกตั้งเอาไว้เป็นพิธี การวิ่งให้ไกลจากที่เคยซ้อม มันคงจะเป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่าการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนั้นไม่เคยยากเกินไป
สุดยอด ทำได้แล้ว
โอ้เหนื่อย
เป็นไงบ้าง
เกือบตาย
เกือบตายนะ1 5 5นะ5 5:14เท่ากับว่าวิ่งไป5 ชั่วโมง 14อ๋อโอเคโอเค
ถามว่าเรา5 ชั่วโมงก่อน5 ชั่วโมง 15
ขาเป็นไงบ้าง ลุกดิลุกดิ ค่อยๆค่อยๆโอเคไปจุด finish แล้ว ไปเลย
เรารู้สึกไงตอนเข้าเส้นชัย
ก็ฟินมากดีมาก
สะใจ
สะใจตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราอ่อนแอไง ก็รู้สึกว่าไอ้มาราธอนอ่ะมันตามล่าเราอยู่ตลอดเราพยายามวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันไปเรื่อยจนพอผ่านกิโลเมตรที่20ไปแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ย ไหวนี่หว่า เริ่มเลยรู้สึกว่าเราเริ่มไล่ล่ามันบ้างแล้ว ในเวลาที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคำนวณว่าน่าจะได้ว่ะอะไรเงี้ยก็ลองดู
มาดูวิวได้แล้ว
คราวนี้ไม่เละเท่าคราวที่แล้วนะที่มีมันเคยวิ่ง
หมายถึงว่า คราวที่แล้วมันวิ่งแหลกกว่านี้เหรอมาราธอนแรกฮะ นี่มาราธอนหลอกสองแล้ว
แต่ก็ เหมือนเวลาซ้อมน้อยกว่านะแต่เหมือนแบบมีประสบการณ์ว่าแบบ อ๋อต้องซ้อมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็คิดว่าจะเข้าไม่ได้เข้าเหมือนกันนะเพราะดูจาก10 กิโลแรกแล้วดูแบบ ดูแบบเฮ้ยแบบคนอื่นก็บอกเฮ้ยบีอยู่หลังสุดในกลุ่ม แล้วหลังเริ่มแซง
ก็แม่นบล็อกมันอยู่แบบทุเรศเลยอ่ะแบบแล้วแบบติด
คือแบบคนที่จะอยู่บล็อกบีก็คือต้องได้วิ่งทีหลังเพราะว่าต้องติดคนข้างหน้าก่อน
เสียเวลาไป10 กว่านาทีอะตอนอยู่ในสนามอะทุเรศสุด
ก็เลยเสียวเลย พอหลุดอันนั้นมาได้ก็ปกติแล้ว
มีคิดอยู่ใช่ป่ะว่าจะบีจะวิ่งไม่จบ
คือต้องติดอะไรเปล่าวะหรือว่าเข้าห้องน้ำวะหรือว่าอะไรเพราะดูจากแผนที่ดู
แต่มีแวะเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เสียเวลาไป 3-4 นาที
ตอนนี้เขาก็ยังเหลือเวลาให้วิ่งอีก20 นาทีนะ เอาใจช่วยคนที่แบบ เข้าทีหลัง
เป็นครั้งแรกที่ผมได้เป็นเพียงผู้เฝ้ามองความสำเร็จ ซึ่งในฐานะน้องชายมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเพิ่งรู้ว่ามันไม่ได้รู้สึกน้อยไปกว่าพี่ชายที่ได้วิ่งเข้าเส้นชัยในเวลานั้นเลย